สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้ทุกท่านนะฮะทั้งงานบอนไซแล้วก็งานอาชีพอื่นด้วยคลิปนี้ขอแทรกในเรื่องราวของผักหวานป่านะฮะสำหรับ เอฟ ซี ผักหวานป่าต้องการปลูกเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ เดี๋ยวผมจะพาดูนะฮะปลูกมาห้าปีแล้วนะครับที่อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมถ่ายเป็นองค์รวมให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับ เอ่อที่มองไปต้นผักหวานป่าคือคือต้นนี้นะครับ มันเป็นผมลงชุดแรกนั้นนะฮะส่วนนี้ลงชุดแรกมันเป็น ผักหวานป่าที่ คละนะฮะ สั่งเมล็ดมาโดยรวม นะจะมีทั้งยอดเหลืองใบใหญ่ยอดเหลืองใบเล็กนะครับ นะให้พี่เลี้ยงโดย ต้นตะขบ นะอันนี้ก็จะเป็นยอดเหลืองใบใหญ่หน่อยนะมันจะมีคละกันครับใบใหญ่ใบเล็ก นะผมจะแนะนำท่านอย่างนี้กันแล้วกัน ชุดแรกที่เราปลูกนะฮะ เอ่อพี่เลี้ยงเนี่ยต้นตะขบเราก็ต้องคอยตัดออกพอไม้เอ่อ ผักหวานป่าเราตั้งตัวได้นะเราก็ต้องต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรควบคุมไว้นะฮะพี่เลี้ยงถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะทำให้ไม้ เอ่อทำให้ผักหวานป่าเราแกลนเหมือนกันนะฮะไม่ไม่โตใบไม่โตยอดไม่งาม ในยุคแรกที่เราปลูกนะปลูกชิดเลย นะด้วยความกลัวว่ามันจะ เอ่อเป็นพี่เลี้ยงที่ดีไม่ได้ช่วยกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับเราก็ หลังจากนั้นนะฮะเรามีมีตัดออกมาบ้างนะครับสลับกัน นะ อันนี้มีเฉพาะต้นผักหวานป่าเขาก็อยู่ได้แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นยอดเหลืองใบใหญ่ ยอดเหลืองใบใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใบใหญ่ๆเวลาเราเก็บยอดเนี่ยได้น้ำหนักดีเพราะนั้นท่านต้องเลือกพันธุ์ให้ดีก่อนที่จะปลูก นะครับใครคิดจะปลูกนะฮะหนึ่งผมแนะนำให้ไปดูงานก่อน ไปดูที่สวนที่เขาปลูกแล้วนะครับ นะเราจะได้เลือกว่าพันธุ์อะไรเป็นพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ใบเล็กใบใหญ่เป็นยังไงอย่างนี้พันธุ์ใบใหญ่ครับ นะมันจะมีใบเล็กแกนๆไม่งามก็มี ใบใหญ่เนี่ยยอดมันจะได้น้ำหนักนะครับ นะอันนี้ปลูกไว้ผมก็จะ อัพให้ทุกท่านได้ดูว่า ผ่านไปสี่ปีห้าปีแล้วเนี่ย นะการให้ผลผลิตยังดีอยู่นะครับนี่ที่ภาคอีสานนะ ที่อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพันธุ์ยอดเหลืองใบใหญ่มันก็มีหลายหลายชนิดนะ แยกย่อยกันอยู่ นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการ ปลูกเพื่อเก็บยอดนะครับ นะแต่ก่อนก็ตอนอยู่นะฮะบางทีก็ตอน นะตอนขยายพันธุ์แต่ตอนนี้คนตอนไม่อยู่ นะครับก็เลยไม่ได้ตอนเลย นะวิธีการดูแล ก็คือในช่วงหน้าแล้งนะครับในหน้านี้แหละที่เขากำลังออก ออกยอดอยู่ก็จะประมาณสัก เดือนพฤศจิกาธันวาจนสิ้นสุด นะก็น่าจะเป็นพฤษภาเข้าฝนนะครับ เนี่ยคุมโคนด้วย เอ่อฟางแห้งนะฮะใบไม้แห้งอะไรก็แล้วแต่ นะเราตัดแต่งลงมาเนี่ย นะตัดแต่งไอ้ต้นตะขบซึ่งเป็นพี่เลี้ยงนะฮะให้เขารับแดดแดดเต็มที่ในช่วงนี้ ก็จะแตกยอดใหม่ นะครับปีนี้ผักหวานป่าก็แตกยอดอาจจะไม่ดีเท่าปีที่แล้วนะครับ นะเพราะนั้น ท่านก็พิจารณาเอากันแล้วกัน ผมจะดู พาดูตรง อันนี้เป็นยอดเหลืองใบใหญ่ยอดเหลืองสีทองนะฮะ ยอดสีทองใบใหญ่เนี่ยใบมันจะใหญ่มาก เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ นะ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้สามารถที่ตอนกิ่งได้นะครับตอนกิ่งก็ได้อยู่นะก็ เป็นกิ่งตอนนะฮะในกลุ่มนี้กิ่งตอนที่นำมาปลูกครั้งแรกเลยกิ่งตอน นะครับ นะไม่มีเมล็ดนะฮะกลุ่มนี้ไม่ติดลูก มีต้นนี้แหละครับยอดเหลืองใบใหญ่เหมือนกัน ต้นสูงเลยประมาณสักสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรแล้วนะครับ นะต้นนี้ที่เก็บไว้นี่เพราะว่าดูลำต้นมันนะครับ ที่เก็บไว้เพราะมันมีเมล็ดครับ เนี่ยเมล็ดยังไม่สุกอันนี้เหลืองนิดหน่อย นะมีสุกบ้างนะครับเนี่ยกำลังเขียวเลย เนี่ยเขียวกำลังเหลืองนะครับกำลังเก็บได้แล้ว ถ้าเป็นภาคกลางนะครับเมล็ดกลุ่มนี้เขาสามารถที่จำหน่ายได้แล้ว แต่ภาคอีสานเนี่ย ผลไม้ผลต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะม่วง แล้วก็พืชชนิดอื่นๆมันจะ สุกทีหลังของภาคกลางมันจะไล่ขึ้นมานะครับนะ เนี่ยสวยงามมากเลย นะถ้ามันติดอย่างเงี้ยขยายพันธุ์ก็โดยการตอนกิ่งนะตอนกิ่งต้นนี้แล้วก็ไปปลูกต่อ หรือเอาเมล็ดไปปลูกก็ได้อยู่ดกอยู่ครับเนี่ยต้นนี้ต้นเดียวก็น่าจะได้หลายโลอยู่ นะน่าจะสองโลสามโลอยู่ นะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูทั้งทุกมิตินะทั้งมิติการ ปลูกด้วยกิ่งตอนต้นนี้กิ่งตอน นะครับนี่ก็กิ่งตอน นะทดลองดูนะนี่เป็นกิ่งตอนเหมือนกัน นะกิ่งตอนก็ได้ผลนะครับ กิ่งตอนก็จะกิ่งใหญ่บึกอย่างนี้ครับถ้าเขาติดแล้วใหญ่ ใหญ่กว่าเพาะเมล็ดแน่นอนลำต้นนะฮะเพราะว่าเรายกกิ่งมานะเปรียบเทียบให้ดู นะต้นนี้เป็น เพาะเมล็ด อันนี้เป็นใบเล็กครับใบเล็กเนี่ยเวลา เก็บยอดน้ำหนักก็จะน้อยนะครับก็อัพให้ทุกท่านได้ดูสรุปอย่างนี้นะครับเวลาเรา เลือกพันธุ์ก่อนการที่เราจะปลูก ผักหวานป่านะครับผมแนะนำให้ทุกท่านได้ คัดเลือกพันธุ์ก่อนเราเลือกพันธุ์ที่จะปลูกข้อที่สองจะต้องมีพี่เลี้ยง เวทีนี้มีต้องมีพี่เลี้ยงอันนี้ต้นตะขบ ตัดต้นใหญ่มันตายแล้วรากมันก็ออกมาก็เป็นพี่เลี้ยงต่อไปได้ นะให้ตัด พี่เลี้ยงออกให้หมดซะทีเดียวก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมจะมีเป็นหย่อมๆถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูงานทางภาคกลางนะครับที่อำเภอบ้านหมอสระบุรี ท่านจะเห็นว่าเขาใช้ต้น มะขามเทศ นะฮะ มะขามเทศเป็นพี่เลี้ยง นะครับผมก็จะพาทุกท่านเดินดูแล้วก็ไม่ทั่วหรอกครับ ปลูกอยู่นี่ประมาณสี่ไร่ นะมีอีกที่หนึ่งนะครับมีสองสองแปลง แปลงนี้ประมาณสี่ไร่นะครับ นะฮะ นี่ยอดเหลืองใบใหญ่ มันจะมีใบใหญ่ใบเล็กคละกัน นะครับ นะตะขบนี่ก็สามารถเกิดได้เห็นไหมผมให้ดูเลย เอ่อผักหวานป่านะครับถ้าสมมติว่าท่าน ตัดนะบางทีเรา ตัด ตัดรากตัดโคน มันสามารถที่แตกขึ้นใหม่ได้ครับตายยากอยู่นะครับ แปลงนี้ปลูกปีแรกปรากฏว่า เราไม่ได้รดน้ำเลยนะครับปีที่หนึ่งที่สอง มันสามารถที่จะ ให้ผลผลิตได้แต่ไม่เต็มที่นะพอมาปีสองสาม ปีสี่ปีห้าก็เลยมีการ ติดแท้งน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์มั้งครับ นะน่าใช้โซลาร์เซลล์ก็โอเคอยู่ตอนนี้ก็เปิดเปิดน้ำปล่อยน้ำมันก็ได้อุดมสมบูรณ์อยู่ นะลำต้นใหญ่ นะ นี่ดูให้จบนะครับคลิป และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายท่านบอกว่ามันต้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆทำยังไงถ้าเราจะเก็บยอดไม่ต้องให้ต้นสูง นะไม่ต้องให้ต้นสูงนะครับเราก็ตัดแต่งไว้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันต้นสูงแล้วมัน มันกิ่งเยอะเราก็ตัดแต่งกิ่งอะแต่ตัดเมื่อไหร่ก็แตกนะครับ แต่แนะนำวิธีการถ้าตัดลำต้นเดือนพฤษภาคม ของทุกปีถ้าจะตัดนะแปลงไหนจะตัด อย่างนี้ถ้าเห็นว่ามันออกยอดออกนั่นไม่สมบูรณ์แล้วเราก็ตัดแต่งซะ ตัดโคนเนี่ยตัดเดือนพฤษภาคม แต่ถ้าเราต้องการตัดแต่งกิ่ง แนะนำให้ตัดเดือนกรกฎาคม ปีต่อมามันก็จะแตกยอดได้ดี แต่บางทีเราตัดแล้วมันมันออกได้ดีหมดเหมือนกันนะครับนะ ผมก็ได้แนะนำการริดริดเด็ดยอดนะฮะเราต้องริดนะครับ ริดเราจะไม่เด็ด เราจะให้ให้ให้มันเหลือหัวไม่ขีด นะครับสังเกตนะฮะจะเป็นหัวไม่ขีดอย่างเงี้ยแตกออกมาที่เดิมแหละนะครับนะ เอาละ นะผมก็พาชมพาดูคงไปไม่ทั่วแน่นอน มีพื้นที่ประมาณสี่ไร่ก็เหมือนเหมือนกันนะมิติเดิม นะก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชม นะใครที่สนใจที่จะมา ดูงานก็มาได้ครับที่ อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ นะสวนผักหวานป่าริมสายธาร จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับแปลงนี้มีการให้น้ำ ให้น้ำบ้างในช่วงที่ ฝนไม่ตกคือช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะปลูกมาแล้วสองปีครับแปลงนี้ลงใหม่ นะก็จะงาม นะบางต้นก็เติบโตก็ไม่สม่ำเสมอแต่ว่าเราก็เก็บได้ครับ หมายว่าเก็บยอดได้แล้วนะครับ เป็นยอดเหลืองใบใหญ่คละกันบ้างครับประมาณนี้ นะมีทั้งกิ่งตอน ถ้าเป็นกลุ่มนี้กิ่งตอนครับเนี่ย กิ่งตอนจะปลูกก็โตกว่าในช่วงหนึ่งปีสองปี นะครับเนี่ยกิ่งตอนนะครับกลุ่มนี้โตกว่า นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นก็จะยังเล็กอยู่ นะต้องต้องรอและนี้ชืดพี่เลี้ยงก็คือใช้ ต้นตะขบนะครับมันจะร่มแบบนี้มันทำให้ ไม้ไม่เฉามากมันเป็นร่มเงา นะครับให้ร่มเงา นะ เพราะนั้น ก็ได้อยู่ครับแปลงนี้ก็ได้อยู่นะโตก็ค่อนข้างที่จะดี สังเกตว่าตรงไหนที่รดน้ำน้ำไหลมาขัง มันจะเจริญเติบโตได้ดี นะใบเขียวปัดเลย นะก็แสดงว่าการให้น้ำนั้นก็ถือว่าดีดีกว่าไม่ให้ ก็ทดลองดูนะครับก็พาถ่าย นะครับอัพให้ดูในสวนผักหวานป่าริมสายธารอีกแปลงหนึ่ง นะครับ นะต้นตะขบก็คอยตัดแต่งไว้อย่าให้มันรกทึบจนเกินไป นะครับนี่คือเทคนิค นะในการปลูกผักหวานป่าของภาคอีสานนั่นก็คือ จะต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะถ้าสามารถที่ให้น้ำได้ก็ยิ่งดี นะครับมันก็จะทำให้ผลผลิต นะเราได้คุ้ม ได้ไวได้เร็วว่างั้นเถอะนะครับ นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกัน ในส่วนของสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กับผักหวานป่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งตอนเพาะเมล็ดทำได้ทั้งนั้นนะครับ นะไม่มีปัญหาในพื้นที่ภาคอีสานปลูกแบบไม่รดน้ำก็แปลงนี้ตั้งแต่ปีแรก ห้าปีที่แล้วนะครับนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ทุกท่านครับ